ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะมาพูดคุยกันนะคะกับนักวางแผนการเงินค่ะคุณอุมาพันธ์เจริญยิ่งนะคะการฝ่ายวางแผนการเงินส่วนบุคคลธนาคารกสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณอุมาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้มีคำถามนะคะเกี่ยวกับการลงทุนในตราสารหนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าพิจารณาจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ควรจะเปลี่ยนจากการลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นไปเป็นระยะยาวแล้วหรือยังคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าใกล้แล้วนะคะเพราะว่าในส่วนของการปรับขึ้นดอกเบี้ยค่ะจริงๆก็ใกล้ในส่วนที่จะเป็นจุดสูงสุดนะคะแต่ว่าแนวโน้มจริงๆก็ยังมองว่ายังขึ้นอยู่นะคะแต่ทีนี้คงต้องดูนโยบายนะคะว่าในส่วนของการควบคุมเฟ้อจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะถามว่าใกล้แล้วจะกลับมาลงในส่วนของตราสารหนี้ระยะยาวเลยได้ไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าอายุประมาณสัก1ปีนะคะแล้วก็หรือเกินกว่านั้นเนี่ยก็ต้องดูค่ะว่าผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยได้ชนะเงินเฟ้อนะคะหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นเรื่องของเริ่มแบ่งบางส่วนค่ะที่จะดูในตราสารหนี้ระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็อาจจะต้องมีการพิจารณาแบ่งพอร์ตกันบ้างนะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะสำหรับคนที่บอกว่าลงทุน LTF มาแล้วนะคะแล้วก็ประกันชีวิตด้วยแต่ว่ามีเงินที่เป็นเงินปันผลจาก LTF ถึงเงินที่ปันผลมาจากทางด้านของประกันชีวิตด้วยเนี่ยนะคะการที่จะเอาเงินตรงนี้มาถือว่าเป็นรายได้ที่จะต้องนำไปหักภาษีด้วยหรือเปล่าคะ
เงินปันผลจากตัว LTF ค่ะจริงๆต้องเสียภาษีนะคะแต่ว่าผู้ลงทุนมีทางเลือกอย่างค่ะหนึ่งก็คือเลือกหักภาษีณที่จ่ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะโดนหักภาษี 10% ค่ะกับอีกอันหนึ่งก็คือนำเงินปันผลนั้นมารวมคำนวณภาษีสิ้นปีนะคะอันนี้แนะนำค่ะบอกว่าถ้าท่านผู้ลงทุนมีฐานภาษีซึ่งสูงกว่า
ค่ะ
10% นะคะให้บอกกับบริษัทจัดการค่ะนะคะว่าขอหักภาษีณที่จ่ายนั่นจะเป็นการเสียภาษีต่ำกว่าและเมื่อหักที่จ่ายแล้วไม่ต้องมารวมคำนวณสิ้นปีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะอันนี้มัน
ส่วนเงินค่ะ
ค่ะ เกี่ยวข้องกับเงินประกันชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ส่วนเงิ นคืนนะคะจากกรมธรรม์ประกันชีวิตอันนั้นไม่ต้องเสียภาษีค่ะนะคะ
ค่ะ ก็อาจจะนำเอามาพอได้รับเงินส่วนนี้มาแล้วเราควรจะมีการบริหารจัดการพอร์ตอย่างไรต่อไปดีคะ
ก็ต้องบอกค่ะบอกว่าในส่วนของตัวเงินคืนนะคะจากประกันชีวิตต้องบอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเงินที่เราสะสมทรัพย์ไว้นะคะไว้เก็บไว้ใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าได้เงินตรงนี้มาก็คงต้องดูค่ะว่า เริ่มออมนี่ตั้งใจไว้ทำอะไรอย่างบางท่านบอกว่าอยากเก็บไว้ตอนใช้เกษียณนะคะก็อาจจะเงินก้อนนี้ลงทุนในการออมเพื่อการเกษียณต่ออย่างเช่นเอาไปซื้อ
ค่ะ
RMF ต่อนะคะหรือว่ามองว่าเป็นลงทุนลดหย่อนภาษีต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเงินออมตัวนี้เอาไว้สำหรับลงทุนให้ลูกนะคะอาจจะมองการความเสี่ยงปานกลางนะคะแล้วก็เก็บสะสมไว้ให้กับลูกเพื่อการศึกษาค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ค่ะก็ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะวางแผนสำหรับการเกษียณเนี่ยก็ควรที่จะเริ่มนะคะเขาบอกว่าตอนที่เราเกษียณอายุนั้นค่าใช้จ่ายจะเพิ่มมาก
ค่ะ
สักกว่าตอนนี้อีกเพราะว่าเราจะมีเวลาว่างมากขึ้นมีกิจกรรมมากขึ้นและที่สำคัญมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมาด้วยเผื่อเงินเอาไว้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะไม่สามารถหารายได้ได้แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรา